คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หมีจะมาทำให้ดูว่ามีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ภาพของเราอ่ะขจัดสีเทาได้เรียกว่าแทบจะ 99% เลยล่ะค่ะ ขึ้นอยู่กับภาพที่เราเจนมานะคะ เดี๋ยวพี่หมีจะทำให้ดูก่อนเนาะวิธีที่ไม่เสียตังค์เนี่ย ครั้งที่แล้วทำให้ดูไปแล้ว เดี๋ยวทำอีกวิธีหนึ่งให้ดู ซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ใช้วิธีimage trace นะคะ เดี๋ยวใครไม่มี image trace นี่ไปเอามาอยู่ที่ Windows นะคะ Windows แล้วก็ติ๊กที่ image trace นะคะ ก็จะได้ตัวนี้มา เอาเขาแอบไว้ด้านข้างนะคะ พอได้ตัวนี้มาแล้วเอาทำไมไม่เห็นมีตัวอะไรเลยเงี้ย คนที่ยังใช้โปรแกรมไม่เป็นอะบางทีเรื่องเล็กๆ อย่างเงี้ยไม่ทราบนะคะ คนที่ใช้โปรแกรม Illustrator เก่งแล้วก็อย่าเพิ่งคิดว่าพี่หมีช้านะคะ คนที่ทำไม่เป็นก็มีจะได้ค่อยๆดูไปนะคะ ให้เราเลือกก่อนนะคะ ครอบคลุมก่อน ตัวเหล่านี้ถึงขึ้น อันเนี้ยพี่หมีกำลังจะทำภาพ JPG เนี่ยทำภาพ JPEG เนี่ยให้เป็น Vector นะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาสีเทาออกได้แล้วจะได้ upscale ขยายภาพได้นะคะ เพราะภาพเข้ามาเนี่ยเป็นภาพที่ไม่ใหญ่นะคะ ภาพเล็กเอาละค่ะ พอตัวนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เปลี่ยน preset เนี่ยเปลี่ยนได้ 2 อย่างนะคะ แล้วแต่เปลี่ยนเป็น 16 color ก็ได้เขาจะแบ่งเฉดสีให้นะคะ หรือเป็น shade of gray ก็ได้ อันไหนทำแล้วสวยก็เอาอันนั้นนะคะ พี่หมีเอา shade of gray แล้วกันเนาะเขากำลังทำงานเลยนะคะ อันนี้เป็น preview นะคะ เดี๋ยวพี่หมีขยายดูกัน คมแล้วนะคะ เส้นคมกิ๊บกิ๊บละ เส้นคมกิ๊บกิ๊บแล้วทำไงต่อ เอา preview ออกนะคะ กด test กด test แล้วก็กด expand เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ expand อยู่ข้างบน เรียบร้อยแล้วค่ะ ภาพเราก็จะเป็น Vector แล้วนะคะ จากเป็น JPG เมื่อกี้เป็น Vector แล้ว เดี๋ยวแอบตัวนี้ เนี่ยค่ะ แต่ว่า Vector มาอย่างเงี้ยค่ะ ละเอียดฝอยยิบอย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่หมีจะเอาสีเทาออกให้ดูจะเห็นว่าแบบค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะคะ อันเนี้ยได้เพราะว่าเขาชิ้นใหญ่เนาะ อันเนี้ยได้ อย่างเงี้ยค่ะ เราเอาออกได้เนาะ แต่ตรงเนี้ยเราจะเอาออกยากเพราะเขาเยอะมากเลยอะทำก็ไม่ไหวนะคะ ตรงเนี้ยเอาออกยาก มีตั้งหลายที่เนี่ย เข้ามาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเงี้ย ก็จะเอาออกลำบากอะเขาไม่ได้กรุ๊ปมาให้อะไม่รู้ต้องเลือกตรงไหนนะคะ เดี๋ยวจะลองเลือกดู select same appearance นะคะ appearance นะคะ ก็มาแค่บริเวณนี้เองอะโอ้โห เราต้องไล่ทำแบบมันจะจริงทำได้นะคะ ค่อยๆ แตะแล้วก็ delete ไป delete ไปนะคะ แต่มันก็ไม่ไหวเรานะคะ เพราะว่าจะเสียเวลามากเลยค่ะ อย่างเงี้ย เป็นวิธีที่แบบไม่เสียตังค์แต่เสียเวลา แต่เพื่อนพี่หมีบางคนเขาก็ทำนะ แต่พี่หมีไม่แนะนำหรอก เพราะว่าสมุดระบายสีเล่มหนึ่งต้องมีไม่ประมาณ 24 รูปอะเขาถึงจะปริ้นให้ ถ้าใครมีไม่ถึงเขาก็ไม่ปริ้นให้นะ แต่พี่หมีอนุมานไปแหละว่าควรจะต้องมี 24 รูป 48 หน้านะคะ ถ้ามีต่ำกว่า 24 รูปก็จะดูเหมือนกับไม่ค่อยมีอะไรให้คนซื้อเท่าไหร่อ่ะ อย่างเงี้ยแตะไหวไหมคะ ถ้าแตะไหวก็แตะวิธีนี้ไม่เสียตังค์นะคะ แต่พี่หมีอาจจะมีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวพี่หมีปิดอันนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวผสมกันมาสับสน มีอีกเว็บหนึ่งที่พี่หมีจะแนะนำแต่เว็บนี้เสียตังค์นะคะ นี่ค่ะ vectorizer.ai ซึ่งแบบกริปเนี้ยบมากเลยอะแล้วก็เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ไม่ได้แต่ทำสมุดระบายสีนะคะ คนที่ต้องการเอาภาพที่เป็น Vector ไปขายตามเว็บสต็อกต่างๆ เนี่ย ก็น่าจะใช้ตัวนี้ด้วยนะ เพราะเขาแยก layer มาให้เป็นไฟล์ Vector เลยแหละ เอาใส่เข้าไปนะคะเอาไปวางที่ URL เลยค่ะ แล้วก็ enter เว็บนี้ละค่ะ เดี๋ยวพี่หมีจะพาไปดูราคานะคะ เมื่อก่อนเนี่ยฟรี แต่ตอนนี้เขาไม่ฟรีแล้วนะคะ เขาเก็บตังค์แล้วค่ะ แต่ว่าความสวยเนี้ยบนี่แบบสุดๆนะ เดี๋ยวพี่หมีจะพาไปดูเนี่ยเว็บนี้แหละ เห็นไหมคะ เขาจะแบบเนี่ยคมกริบเนี้ยบมาเลยอ่ะ สนใจไหมคะแบบเนี้ย ลองดูค่ะ เห็นไหมคะ จากที่แตกๆเป็นพิกเซลเนี่ย เรียกว่าเนียนมาเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ดีมากเลยอ่ะเว็บเนี้ย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ทำมาแล้วกริปขนาดนี้เลยแหละ แต่ว่าเว็บเนี้ยเขาไม่ได้ upscale ไม่ได้ขยายภาพใหญ่ให้นะคะ แต่ภาพอ่ะ ยังไงก็มาเป็นไฟล์ Vector อ่ะ ให้เอาไปขยายที่ Illustrator ก็จะคมนะคะ ดูแล้วสวยดี เนียนกริบดี ราคาเท่าไหร่คะเนี่ยพี่หมีอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูเลยแล้วกัน มาแล้วมาแล้วราคา นี่ไงคะ ก็เขาขายเป็นเรียกว่าภาพเลยแหละ 50 รูปนะคะ เครดิตหนึ่งก็คือ 1 รูปนะคะ 50 รูปเนี่ยราคาประมาณ 10 เหรียญนะ 9.99 นี่พี่หมีตีเป็น 10 ไปเลยนะคะ ประมาณ 10 เหรียญ ก็ตกรูปละประมาณ 7 บาทนะคะ ถ้าใครคิดว่าเราคุ้มเราชอบงานเนียบๆแบบนี้นะคะ ก็ลุยไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น coloring ก็ดูนิดนึงนะคะ coloring อ่ะต้องใช้ประมาณ 24 รูป เราต้องหารดูว่าของเราอ่ะต้องใช้ไหนอ่ะของพี่หมีอ่ะคิดว่าน่าจะต้องใช้ 200 เครดิตนะคะ ก็คือ 35 เหรียญนะก็รูปก็จะถูกลงมาหน่อยนึงนะคะ น่าจะประมาณรูปละ 5 บาทนะคะ เดี๋ยวพี่หมีพาไปทำให้ดูนะคะ ถ้าเกิดใครใช้ก็ทำตามพี่หมีเลยนะคะ อันดับแรกจะ dark มาก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดมาก็ได้ พี่หมีเปิดมาเนาะ เอารูปเมื่อกี้เลยดีกว่า ตัวนี้ภาพเล็กด้วยเห็นไหมคะ 1024 คูณ 1024อ่ะ เอาตัวนี้แหละ พอคลิกมาแล้วจะรอเขาแบบอัปโหลดแป๊บหนึ่งนะ รอ process ครับแป๊บหนึ่ง มาแล้วค่ะ ก็ลองดูเลยนะคะ ด้านขวาเนี่ยเป็นด้านที่เขา process มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูด้านซ้ายเป็นรูปเดิมของเรานะคะ 1024 นะคะ รูปนี้ก็ 1024 แต่เป็นไฟล์ SVG แล้วค่ะ คมกริบเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ พอเห็นอย่างนี้แล้วก็ชอบนะคนทำงาน art อะ พี่หมีเห็นแล้วก็ชอบอะต้องยอมจ่ายแล้วป่ะคะเนี่ย ลองคำนวณดูนะคะอ่ะถ้าเราเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ พอคลิกดาวน์โหลดแล้วให้เราติ๊ก color ตรงนี้นะคะ เป็นการกรุ๊ปนะคะ ถ้าเราไม่กรุ๊ปเดี๋ยวเราเอาสีเทาออกลำบากนะคะ ติ๊ก color gap filler เนี่ยไม่ต้องมีนะคะ เอาออกนะคะ fill gap เนี่ยเอาออกนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดเลย เขาก็จะมาเป็น SVG นะคะ มาเป็นไฟล์ SVG นะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่หมีพาไปเปิดที่ Illustrator นะคะ เปิดไฟล์เมื่อกี้มาเลย มาแล้วค่ะ ดูด้านขวานะคะ เนี่ยเขาจัดกรุ๊ปมาให้ซึ่งทำให้แบบเราชีวิตเราง่ายขึ้นมากอะ่ะ เราทำงานง่ายขึ้นมากเลยอะ่ะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวพี่หมีจะปิดลูกตาตัวนี้ก่อน โอเคมันเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย โหแบบไม่ต้องมาแตะแตะทีละชุดสีนะคะ เอาออกตรงนี้ล่ะ เอาออกไหมเอาออก ตัวสำคัญไหม เอาออกเนาะ หัวใจอันเดียวเอง ที่จะเสียไปเอาออกแล้วกัน นี่ แล้วตัวนี้ล่ะ อันนี้เขาก็จะกรุ๊ปให้ตามสีนะคะ เอาออกนะคะ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ต้องเอาออก เนี่ยค่ะ แต่ก็จะมีใบไม้บางอันที่สีเดียวกันหายไปด้วย ก็โอเคนะ เอาออกเลยค่ะ เอา background ออกไหมไม่ต้องก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่หมีจะขยายให้ดูเนาะ เอาจะขยายแล้วทำไมจะหก ขยายก่อนสิคะพี่หมี เนี่ยค่ะ คมกริบกริบแล้ว เนี่ยค่ะ คมกริบกริบเลยค่ะ ใช้ได้เลยแหละ ใครชอบงานเนี้ยบๆก็ต้องใช้เว็บนี้ล่ะค่ะ แล้วเวลา save นะคะสำหรับทำ coloring นะคะ เวลา save นี่ เดี๋ยวตรงนี้ดูหน่วยก่อนพี่หมีชอบเปลี่ยนเป็นพิกเซลนะคะ ง่ายดีค่ะ ครอบคลุมแล้วก็ขยายตรงนี้เลยนะคะ ตรง W เนี่ย แล้วก็โซ่มีโซ่ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 2,500 ก็พอค่ะ 2,500 พิกเซลนะคะ อ้าว อันนี้มี 2,500 ด้วยค่ะ ด้วยไปละ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขยาย artboard ให้ดูนะคะ เดี๋ยวบางคนจะเห็นว่า เอ๊ะทำไมมีสีเทา จริงๆไม่ต้องขยายก็ได้นะคะ เซฟได้เลย Export ได้เลย เนี่ยค่ะ ขยายดูอีกทีนะคะ อันนี้เป็นภาพที่ upscale แล้วนะคะ คมกิ๊บกิ๊บคมกิ๊บกิ๊บนี่กี่เปอร์เซ็นต์ 400% โอเค เสร็จแล้วก็ Export ไปเลยค่ะ อ้าว มีตัวไม่สวยอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ไม่รู้อะไร เดี๋ยวออกนะคะ เอาออกก็ได้ เดี๋ยวตรงนี้แอบมีหัวใจอยู่ดวงหนึ่ง แต่ไม่มีขอบ เดี๋ยวทำขอบไปข้างในแล้วกันเนาะ บางทีพี่หมีก็ประมาณว่าจะเยอะไปไหนอะไรประมาณเนี้ย <laughs> โอเค ได้หัวใจละ เท่านี้แหละ ทีนี้ก็จะ Export ไปนะคะ เพื่อที่จะเอาไปวางในหน้าโปรแกรมทำเนื้อในของเรานะคะ ไฟล์ Export นะคะ Save for Web Legacy นะคะ เราจะเป็นไฟล์ PNG หรือ JPG ก็ได้เนาะ JPG ก็ได้ แล้วก็เอา Clip to Artboard ออกนะคะ เนี่ยค่ะ ภาพเราก็จะคมกิ๊บๆอย่างนี้เลย แล้วก็เซฟเลยค่ะ เรียบร้อยละ เดี๋ยวพี่หมีทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเปิดรูปมาเลยนะคะ เอารูป ลิงกินกล้วยนะคะ ลิงกินกล้วย ลองดูว่าอันนี้ยากขึ้นนะคะ ความสามารถของ vectorizer.ai จะทำได้ขนาดไหน เพราะรูปลิงกินกล้วยนี่มีทั้งจุดมีทั้งสีเทาเนาะ เดี๋ยวลองดูค่ะ น่าจะกริปอยู่นะ ดูคร่าวๆ กริปอยู่ กริปอยู่ค่ะ โอเค ก็ดาวน์โหลดนะคะ Color นะคะ แล้วก็เอา Fill Gap ออก คลิกดาวน์โหลด มาแล้ว มาแล้ว เอาไปที่ AI เหมือนเดิมเนาะ มาแล้วค่ะ ดูความสามารถของเว็บนะคะ ว่าเขาจะแยกกรุ๊ปมาให้เราละ ค่อยๆเอาออกทีละกรุ๊ปนะคะ เอาตัวนี้ก่อน ตึ๊บ โอเคไหม เอาออกเลย ตัวนี้ล่ะ ปึ๊บ ได้ ตัวนี้ล่ะ แล้วแต่ชอบจะเอาออกไหม เอาออกก็ได้ ไม่เอาออกก็ได้นะ เดี๋ยวไว้ที่หลังก็ได้ ปึ๊บ นี่ โอ้โห เยี่ยมเลย โอ้โห ชอบอ่ะ แล้วตัวนี้ล่ะ เอาออกก็ได้นะ หรือจะไม่เอาออกมีลายไม้ อันนี้แล้วแต่ชอบ จะเอาลายไม้เยอะหรือลายไม้น้อย เอาไว้ก็ได้ค่ะ ดูแล้วค่อนข้างสะดวกนะคะสำหรับเว็บเนี้ย พอได้เสียตังค์แล้วก็ดูอะไรมันง่ายขึ้นเลยนะคะ เอาไปขยายนะคะ พี่หมีชอบให้ใช้เป็นพิกเซลเหมือนเดิมแหละ ขยายขึ้นมา เนี่ย 1024 ภาพเขาค่อนข้างเล็กเนาะ เปลี่ยนเป็น 2,500 พิกเซลนะคะ เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องสนใจ artboard นะคะ สีเทาๆนี่คือเขาโล่งนะคะ เขาไม่มีสี เซฟเลย ไฟล์ Export เป็น JPG นะคะ เอา Clip to Artboard ออก ก็ได้รูปเต็มๆแล้วนะคะ เซฟ ค่ะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าความคมชัดขนาดไหน ดูเปรียบเทียบกันชัดๆ พี่หมีก็ถือว่าดีเลยนะคะ จากฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะ ที่ยังไม่ได้ปรับเป็น Vector แล้วก็ไม่ได้เอาสีเทาออกนะคะ มาดูฝั่งขวานี่ก็ถือว่าสวยเลยล่ะค่ะ เหมาะกับการระบายสี ไม่ได้มีแบบซอกเล็กซอกน้อยที่เขาจะระบายไม่ได้นะคะ อีกอันนึงค่ะ นี่ก็ลิงน้อยนะคะ ลิงกินกล้วยนี่ก็เหมือนกันนะคะ ฝั่งซ้ายก็เป็นภาพที่ยังไม่ได้ปรับนะคะ ฝั่งขวาก็ปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเนียนกริบพอสมควรเลยล่ะ กับเว็บเนี้ย พี่หมีก็ชอบนะคะ แต่ด้วยที่ว่าต้องเสียตังค์อ่ะ ก็ต้องลองคำนวณดูแล้วกัน ถ้าอยากได้งานเรียบๆกริบๆหรือจะเอาภาพอ่ะไปขายที่อื่นด้วยที่สามารถที่จะเป็น EPS หรือเป็น Vector ได้ก็จัดไปเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังหาวิธีที่จะให้ภาพที่เจนมาจาก AI อ่ะเนียนกริบสวยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายเร็วนะคะ แต่ข้อเสียคือว่าต้องเสียตังค์แหละ พี่หมีมีเพจสอนทำสมุดทั่วโลกบน Amazon KDP อยู่นะคะ ถ้าเกิดสนใจที่จะทำสมุดระบายสีนะคะ หรือว่าทำสมุดบน Amazon KDP ก็มากดติดตามพี่หมีไว้ได้เลยนะคะ ในนี้พี่หมีจะลงความรู้ต่างๆไว้เพียบเลยค่ะสำหรับการที่จะทำสมุดระบายสีให้ขายดีได้ ไม่ได้มีแค่เรื่องรูปสวยอย่างเดียวนะคะ ยังมีอีกหลายเรื่องเลยค่ะ ซึ่งพี่หมีได้สอนไว้หมดแล้วนะคะ ทั้งหมด 40 บทเรียน ลักษณะพิเศษของคอร์สเรียนพี่หมีเนี่ยก็คือว่าเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์สอบถามปัญหาอะไรต่างๆ ได้กันไปยาวๆเลยนะคะ ติดต่อพี่หมีก็ง่าย ติดต่อรุ่นพี่ที่ทำมาก่อนก็ง่ายค่ะ ช่วยกันไปตลอดทาง เพราะว่าธุรกิจเนี้ยไม่ได้สำเร็จภายในเร็ววันนะคะ การช่วยเหลือกันช่วยแก้ปัญหาช่วย support กันไปนานๆเนี่ยก็จะช่วยให้เราถึงเป้าหมายได้เร็วนะคะ ถ้าสนใจเรียนคอร์สพี่หมีก็ทักมาได้เลยค่ะ ตอนนี้สามารถจ่ายค่าคอร์สด้วยบัตรเครดิต หรือว่าบางแบงก์ก็ให้ทยอยจ่ายได้ถึง 10 เดือนเลยนะคะ สนใจทักมาได้ค่ะ